ลูกนี้ก็ ถือว่ายากครับ เอาไปเลยครับท่านลงครับ
หื
ใครแต้มเยอะสุดเอาไปครับสองพันห้าครับห้าไม้ครับเพื่อนครับห้าไม้ไม้ละ
ม
ห้าร้อยนะครับแต้มเยอะสุดเอาไปเลยครับเกมสุดท้ายแล้วครับของวันนี้ครับไปแล้วครับมือหนึ่งเนินพระครับลูกนี้ครับ กันไปทีครับกันไปทีครับโอ้โห ตอนนี้แต้มยังไม่ขาดนะครับมีคนละสองสามแต้มเองนะเพื่อนๆครับต่อด้วยมือหนึ่งคลองน้ำหูครับ ลูกนี้จะสู้เลยไหมครับ อึ๊บโอ้โหติดมุมนิดเดียวครับเพื่อนๆครับโอ้ยเหลือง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  นี้ไกลๆครับหลุมยาวๆครับมือหนึ่งบัญชางครับจะเอาไหมครับ ออกคิวไปแล้วครับเอาไหมครับลูกนี้จดคิวอย่างนี้น่าจะเอาแล้วครับโอ้โห บางกว่าครับเพื่อนๆครับเอาขาวแตกโอ้โห ไม่มีโอกาสฟื้นแล้วครับเพื่อนๆครับถ้าขาวแตกครับโอ้โห ไม้ละห้าร้อยครับแต้มเยอะสุดเอาไปเลยครับโอ้โห ไม่น่าพลาดครับลูกนี้ครับ โอ้โหน่าเสียดายมากครับลูกนี้ครับโอ้โหแล้วมาจ่อมือหนึ่ง ก็จะใช่เพื่อนโอ้โห หมดคู่ต่อสู้ไปแล้วหนึ่งไม้ครับโอ้โหลบเจ็ดแล้วไม่มีโอกาสฟื้นนะครับแทงหลายไม้ครับโอ้โห เอาโดนสนุกอีกแล้วครับโอ้โห
จะว่าเลย
เมื่อกี้ พี่เขาเพิ่งจะฟื้นมานะครับรถเก็บเขาเพิ่งจะเก็บแต้มมาเหลือลบหนึ่งนะครับโอ้โห ถ้าแก้ลูกนี้ไม่โดนก็หมดโอกาสเหมือนกันนะครับโอ้โห เพราะว่าแทงห้าไม้นะครับไม้ละห้าร้อยครับโอ้โห ถ้าติดลบนี่โอกาสสูญกันเยอะเลยนะครับเพื่อนๆหาเหลี่ยมแก้วแล้วครับ หาเหลี่ยมแก้วแล้วครับจะเอาหลุมไหนครับฟื้นยากนะครับโอ้โหถ้าไม่โดนลูกนี้ครับพี่เขาจะเอาหลุมไหนครับเพื่อนๆครับ มองเหลี่ยมนะครับโอ้โหจะจะแก้ยังไงครับลูกนี้ครับไปแล้วครับออกคิวแล้วครับแก้แล้วครับ จะโดนไหมครับโอ้ยเหลือเอ้ยโอ้โหลบเจ็ดไปเลยครับพี่ครับ ลบแปดใช่ไหมครับโอ้โห ลูกนี้ครับอยู่ยังไงครับโอ้โห มูลค่าสูงครับลูกนี้ครับ อ้าวยังโดนครับยังโดนครับโอ้โห ห้าไม้ครับเพื่อนๆครับห้าไม้ครับห้าไม้ไม้ละห้าร้อยสองพันห้าครับใครแต้มเยอะสุดไปเลยครับเพื่อนๆครับลูกนี้ครับโอ้โห ตอนนี้แต้มยังไม่ขาดนะครับแต้มยังไม่ขาดนะครับ อ้าวสนุกครับสนุกสนุกโอ้โหแต้มยังไม่ขาดนะครับส่วนมากจะเป็นแต้มลบนะครับโอ้โห ลูกนี้ก็มาเจอสนุกอีกแล้วครับมือหนึ่งคลองน้ำหูครับ เจอสนุกจะแก้ยังไงครับลูกนี้ครับ เจอสนุกจะแก้ยังไงครับเอาแก้ทางยาวนะครับเพื่อนๆครับแก้ทางยาวครับไปแล้วครับวิ่งมาแล้วครับโดนนะครับโดนนะครับ ขาวยังไงขาวยังไงโอ้ยอ้าว โอ้โหลบเจ็ดเหมือนกันครับเพื่อนๆครับ ครับมูลค่าสูงมากครับเพื่อนๆครับเกมนี้ครับห้าไม้ไม้ละห้าร้อยครับสองพันห้าครับอ้าวลบไปอีกแล้วครับโอ้โห ลบไปอย่างนี้แล้วก็จ่ออีกครับเพื่อนๆครับโอ้โห แล้วมาจ่อมือหนึ่งกอกยายชาด้วยนะครับโอ้โหมาจ่อเจ้าถิ่นนะครับมาจ่อมือหนึ่งกอกยายชาด้วยครับลูกนี้ครับเขาจะไหมครับโอ้โหตอนนี้แต้มนำอยู่ครับ ชนะเอาไปเลยครับชนะเอาไปเลย สองพันห้าร้อย ครับเพื่อนๆครับอยู่ยังไงครับอยู่ยังไงอยู่ยังไงโอ้โห ลูกนี้ครับอยู่ยังไงครับ
โดนเลยครับ
จะกินเหลืองก็ยากครับจะกินเหลืองก็ยากจะกินชมพูก็ยากครับลูกนี้ตัดสินใจสู้ชมพูหรือเปล่าครับ ตัดสินใจสู้ชมพูไหมครับ นี่นะครับ ไม้ละห้าร้อยครับห้าไม้สองพันห้าครับแต้มเยอะเอาไปเลยครับโอ้โหกันครับพี่เขาบอกกันครับต่อด้วยมือหนึ่งเนินพระนะครับ <laughs> ต่อด้วยมือหนึ่งเนินพระครับ ลูกนี้จะสู้ยังไงครับ มูลค่าสูงมากครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับอยู่ยังไงครับอยู่ยังไงครับ อยู่ยังไงสลับดอกหรือเปล่าครับสลับดอกไหมครับสลับดอกไหมครับโอ้โห
ลงนี่ตัวขาวลงเลย
ต่อด้วยมือหนึ่ง
เบิ้ลกันที่ล่ะ
ฟองน้ำหูครับจะเอาไหมครับลูกนี้ครับพี่เขากำลังติดลบอยู่นะครับเกมนี้มูลค่าสูงครับสองพันห้าร้อยครับใครแต้มเยอะไปเลยครับเพื่อนๆครับ ลูกนี้อยู่ยังไงครับอยู่ยังไงจะเอาหรือเปล่าจดคิวอย่างนี้น่าจะเอาแล้วครับเพื่อนๆครับดูครับดูขาวนะครับขาววิ่งยังไงครับ ปึ๊บโอ้โหยังอยู่ในเส้นทางครับ ยังอยู่ในเส้นทางครับ นี่เหลืองจอจอครับมูลค่าสูงครับโอ้โหไปแล้วครับแต้มนำกับเพื่อนนะครับ ห้าไม้ไม้ละห้าร้อยครับสองพันห้าครับเกมนี้ครับเพื่อนครับอยู่ยังไงครับต่อต่อที่เขียวเขียวอยู่ยังไงเขียวไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับเขียววิ่งไปแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยสนุกไหมครับสนุกไหมครับไม่สนุกครับลูกนี้ครับ ต่อด้วยมือหนึ่งเนินพระนะครับจะเอาไหมครับลูกนี้ครับจดคิวอย่างนี้น่าจะกันนะครับสนุกนะครับวางไหมครับจะวางสนุกแล้วครับจะวางสนุกแล้วครับโอ้โห วางลูกนี้ไม่ได้ครับแล้วมาจ่อมือหนึ่งคลองน้ำหูนะครับลูกนี้ครับพี่เขาจะเอาไหมครับหลังจากที่เขาจำมอไซค์มาครับอยู่ยังไงครับลูกนี้ครับ ปึ๊บโอ้ยมีหนามีบางครับ มีหนามีบางครับโอ้โห
เรียบร้อย ขจร